สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม DayZ นะครับ ไม่ใช่นะครับ อยู่กับ Minecraft ก็ไม่ใช่อีกนะครับ <laughs> จะเล่นมุกทำไมนะ โอเค ผมวาวาอยู่กับเกม 7 Day นะครับ วันนี้เป็นวันที่2 11 โมง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ โอ้ย เมื่อคืนเราก็นอนกันในบ้านหลังนี้นะครับ ทำบันไดก่อน คือซอมบี้เนี่ยเขาจะขึ้นบันได ladder ตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น metal นะ คือมันจะมีบันไดอีกแบบหนึ่งที่สร้างมาจาก โลหะ อันนั้นน่ะ ขึ้นได้ ฉะนั้นก็ ใช้บันไดไม้เนี่ยแหละเนาะ บันไดไม้ก็มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวครับ ก็คือว่า มันพังง่าย ตอนนี้ก็ของไปเก็บไว้ในบ้านนะครับ ตาม กล่องตามลังอะไรเงี้ย ได้ไม่เกะกะมากเท่าไหร่ แล้วก็พกมาแต่ของที่จำเป็นก็คือกระสุนปืน นี่ผมคราฟขวานแล้วนะ Fire Axe เป็นขวานของอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาตายกัน ขวาน ฝาน ขวาน ช่างแม่งอ่ะ เป็นขวาน นั่นแหละ ขวานนะครับ โอเค บ้านพังช่างมัน เราอาศัยบ้านหลังนี้เป็นรังนอน ตอนนี้ก็ อยากหา มีอาหารแล้วแหละ อยากหา น้ำมันแล้วก็ อาวุธกระสุนปืน อาหาร ที่อยากได้คือเชนซอ คือเลื่อยไฟฟ้านั่นเองครับ เก็บของทุกอย่างที่จำเป็นนะ กด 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 3 ข้อ เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆแหละ อัดคลิปนี้นี่ลงคลิปเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มี ท่านหนึ่งถามว่ามีแบนดิตไหม ไม่มีนะครับ มีแต่ซอมบี้อย่างเดียว แล้วก็ของรุดแล้วหายไหม ของรุดแล้วน่าจะหายครับ เพราะว่าก็ยังไม่เคยเจอของ รูทแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เลื่อยไฟฟ้ามันจะอยู่ เนี่ยในเนี้ย ที่เคยเจอมานะ ไม่ได้วางอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ใน ลัง โดนหนึ่งทีสบายใจ โอ้โห ใช้ยาได้นะ painkiller painkiller นี่เพิ่มเลือด กินมากไม่ดีนะครับ เป็น โรคตับโรคไตควรปรึกษาแพทย์นะครับ นิดนึง แหม มุกกากมุกละออง มัน วันนี้ก็คือ หาเชนซออย่างเดียวนะ หาให้เจอแหละ แต่ก่อนผมชอบทำลายนะ เดี๋ยวนี้ไม่ทำลายแล้ว ที่ลองเล่นคนเดียวดู เพิ่งรู้ว่าพวกเนี้ย แบบ เราเอาไว้เก็บของได้อะ ที่ทำคลิปที่แล้วที่บอกทำ First Bandage นั่น ทำมาจากขวด แก้วเนี่ย ความจริงผิดนะครับ ผมไปดูเห็นเป็นรูป แต่ความจริงมันก็คือว่า ต้องเป็นครีมอะโลเวล่า ครีมอะโลเวล่า อยู่ใน ไบโอ ไม่ใช่ไบโอศาสตร์นะ อยู่ในไอ้ที่เป็น นี่ เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่เจอ อยู่ใน ทะเลทราย เดี๋ยวก็จะไปทะเลทรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องไปขุดทรายนะ ขุดทรายเพื่อทำเป็น เอามาผสมกับ หินสโตนนะครับ เอามาทำเป็น คอนกรีต เอามาโบกบ้านนะครับ บ้านเราจะได้แข็งๆนะ คิ้วที่ไอ้ ก้อนจะเรียกว่าอะไร ก้อน ที่แข็งที่สุดเนี่ย ถ้าตามเว็บเขาจะบอกว่าเป็นอะไรอะ จำชื่อไม่ได้นะ แต่เป็นเหล็กนี่แหละ เอาเหล็กเส้นมาทำนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมองทะลุ แค่นั้นแหละ แล้วก็ คอนกรีตเสริมเหล็ก คอนกรีตเสริมเหล็กนี่ก็ แข็งรองลงมานะ ในนี้จะมีป่ะนะ ซอมบี้ ก็ที่เล่นอยู่ เนี่ยนะครับ ก็ จะบุบ้านด้วย รอบในก็เป็นเหล็กเส้นเหล็ก นะครับ แล้วก็รอบจะบุ2ชั้นนะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ถ้าถามว่าซอมบี้ทุบเข้ามาได้ไหมนี่ ทุบเข้ามาได้นะครับ ทำไม ต้องเสียเวลาไปหาเลื่อยไฟฟ้า เพราะว่าเลื่อยไฟฟ้าเป็น อะไรที่ตัดไม้ง่ายที่สุด มันไม่ต้องมาสับมันจิ้มไปทีเดียวแล้วมันก็ ต้นไม้ล้มเลย ถ้าเห็นบ้านปิดประตูปิดนี่ก็เข้าไปแบบไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า ซอมบี้เนี่ยมันเข้า มันเปิดประตูไม่ได้ มันจะทุบเข้าไปนะครับ มีเตียงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ครับเตียงได้ด้วยนะครับ เตียงนะไม่ใช่แบ็คแพ็ค เอ้ยไม่ใช่ ที่นอนอะ ไอ้เบดแบ็คอะ ถุงนอนอะ จะรู้ได้ไงว่าบ้านที่ผมนอนไปหลังไหนก็ง่ายๆกด M ดูนะครับ หลังนี้นะ เดี๋ยวเราก็กลับหลังนั้นแหละ ลงรถลงรถ เอ๊ะทำไมเจอยากจัง โอเคไม่เป็นไรเราเก็บอย่างอื่นไปด้วยเนาะ รู้ว่าอย่างนี้อย่าคิดว่ามันจะปลอดภัยนะครับ มัน ซอมบี้มันทุบแป๊บเดียวอ่ะ อ้าวทำไมไม่เจอเลยเจ๊ อุ๊ยขอโทษ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งค่อยวิ่งกลับบ้านนะครับ เอ๊ะหรือเขาเลิกผลิตไปแล้ว ต้นไม้ แก้วอย่างนี้เราก็คราฟได้นะ ใช้ทรายนั่นเองนะครับ เหมือนไหมครับ ใครเดินอยู่นู่น จะไม่ถ่ายกลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางคืนก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่แต่ในบ้าน วิ่งไปวิ่งมา สาระไม่ได้นะครับ แล้วก็เสียงซอมบี้มันก็ดังด้วย เจอ ไม่เจอ อยู่ในกล่องกระดาษ เจอ เอ๊ะหาทั้งหมู่บ้านแล้วไม่เจอ แล้วยังไม่ได้อัด ไม่ตั้งเวลาเลยนะ กะว่าอัดแป๊บเดียวไง ของบทจะเจอก็เจอนะครับ บางที วิ่งหา 2-3 ชั่วโมงก็ยังไม่เจอ เปิดแล้ว แสดงว่าเข้าไปแล้ว เห็นไหมผมเข้าไปแล้วผมไม่ปิดประตูนะ เปิดทิ้งไว้เลย คือเราจะได้รู้ว่าเราเข้าไปแล้ว ได้ไม่เข้าซ้ำ ไม่วิ่งมั่วแหละ วิ่งไล่ไปทีละแถวทีละแถวนี่แหละ มันอาจจะดรอปจากลังก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเจอคืออยู่ในนี้ตลอดดังนั้น นะ ด้วยความถนัดความชินของตัวเองก็คือ ดูแต่ในนี้เนาะ อ้าว นี่ไงเจอแล้วนะจ๊ะเจโซ เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ให้ดูหนึ่งต้นนะครับ เอามาถือไว้นะครับ เอาน้ำมันมาวางไว้ด้วยก็ดี ฝานกลายเป็นแบบว่า เดี๋ยวไป ใช้ฝานให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ต้นบิชใช่ไหม เราไม่เอาเราต้นสน นน สองต้นแล้วให้ ทำให้ดูสองต้นแล้วกันว่า มันต่างกันยังไงนะครับ มีไอเนี้ยนะครับ คือ บางทีเราตัดต้นไม้หลายทีอะไรเงี้ย แล้วมันไม่พังเนี่ย คือว่าความเหนื่อยของเราเนี่ย ถ้าตัดเร็วเนี่ยมันจะ ถ้าเหนื่อยน้อยนะ 2 3 นะ 4 5 5 ทีนะครับ 5 ทีใช่ไหมพัง What? ซอมบี้เขาก็มาขอลายเซ็นไง ไม่ครับ ผมไม่ต้องดัง ไม่ดังขนาดนั้น ไม่ต้องมาขอ ต่อไปให้ดูเชนซอนะครับ นั้น 5 ทีไหม เห็นความแตกต่างไหมครับ เข้าใจครับว่าทำไมผมต้องหา โอเค mission เรียบร้อยนะครับ ดูใจเย็นใจเย็น ไป เข้าบ้านนะครับ ตกแต่งบ้าน ไปทางไหนวะ บ้านหลังนี้นี่เอง ใกล้ๆ ไม่ได้จะตกแต่งอะไรนะครับ คือจะมา เอาเนี่ยมาแปะ ซึ่งเราอยู่ข้างบนเนี้ย เราทำไม่ได้ ไม่ต้องแปะหมด 2 พอให้พอได้เดินนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็นี่ทางขึ้นไว้ข้างล่างไม่ได้ไปสนใจนะครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งยังไม่วิ่งไล่นะครับ โอ้ใจเย็นจริงๆ แล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับ เราก็มาเพิ่มอย่างนี้ได้ ซึ่ง ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นไว้เนี่ย เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องแม่นเหลี่ยมด้วยนะ นี่ขวานนะ งานของขวานนะครับ เอาไว้เนี่ย ทุบเทิบอะไรพวกเนี้ย ล่วงไปก็ อันนี้ก็หาสาระไม่ได้นะครับ เอาเลย ตามสบายเลยครับ เราได้ของมาเยอะก็เอามาเก็บก่อนนะครับ ปืนเต็มแล้วอ่ะ อ้าว ลูกกระสุนมาเก็บไว้นี่ดีกว่า ทำร่วงใช่ไหมเนี่ย เออ ว่าแล้ว ลูกกระสุนเก็บไว้นี่นะครับ จำไว้นะ สมุด อันนี้ไว้ทำระเบิด ทำระเบิด ทำระเบิด ทำ TNT ทำน้ำยกค่านี้นะครับ อันนี้ก็ทำระเบิด อันนี้ painkiller ล่วง อ้าว กดผิด โอเค เชนซอเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในช่องนี่แหละ ไม่ได้เก็บไว้ไหนนะครับ แล้วเมื่อกี้ผม ตรงนี้นะ เนี่ย พอตอนกลางคืนเราก็จะมีอะไรทำนะครับ ไม่ทำได้ไหมก็ได้ แต่ผมแบบ กลางคืนชอบวิ่งเล่นไง วิ่งเล่นชอบรอบบ้านอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าเรา อ้าวเหี้ยแล้ว นานเสีย เดี๋ยวค่อยไปทุบนะครับ เอ๊ะ อ๋อ นี่ครับ แล้วก็ต่อไปทั้งบ้านอ่ะ แล้วแต่ หัวใครจะครีเอทมากกว่ากันนะครับ ให้รอบอ่ะนะ ที่ผมทำอ่ะนะ มันจะได้ดูซอมบี้แล้วก็เดิน ก็ว่างอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ กลางคืนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ลงไปคือตายเลยนะ คงไม่ต้องลงไปตายให้ดูใช่ไหม เนี่ยตอนเนี้ย 3 ทุ่ม โอเคแหละ เดี๋ยวผมก็ต่อ จิ๊กซอว์ของผมต่อแล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีความสุขกับการดูคลิปของผมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าอยากดูต่อก็ Subscribe เนาะ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้ารู้จะมาตอบนะครับ มันต้องมีกฎอีกข้อหนึ่ง คืออยากให้เป็นเหมือนแบบซอมบี้แลนด์นะ กฎเยอะๆนะครับ อะไรเดีย แม่งสดชิบหายเลยอะ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร เอาเป็นว่า คนเชียงใหม่ชอบกินน้ำพริกอ่องเหมือนกันนะครับ หวังว่าจะเจอกันอีกในคลิปต่อไป วันที่3 รักทุกคน บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีผมว่า